นี่เป็นช้างป่าที่เจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในจังหวัดฉะเชิงเทราอบต.คลองตะเกราสัตวแพทย์ประจำสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่า100 นายค่ะร่วมกันไล่ต้อนจะเอาตัวไปปรับพฤติกรรมที่ศูนย์ปรับพฤติกรรมช้างป่าตำบลทับไซอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี เนื่องจากว่าช้างตัวนี้ค่ะมันมีพฤติกรรมก้าวร้าวมักจะเข้าไปทำลายพืชสวนบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่จนเดือดร้อนแล้วก็เกรงว่าจะได้รับอันตราย ทีมสัตวแพทย์ใช้ปืนลูกดอกยิงใส่ช้างนี้4 เข็มนะคะจนมันมีอาการง่วงซึม เตรียมที่จะขนย้ายช้างออกจากป่าไปปรับพฤติกรรมแต่ปรากฏว่าช่วงจังหวะนั้นฝนตกลงมาอย่างหนักรถที่จะใช้บรรทุกช้างไม่สามารถเข้าไปใกล้จุดที่ช้างอยู่ได้ถ้าเกิดว่าเคลื่อนย้ายช้างในตอนนั้นอาจจะอันตรายได้ค่ะก็เลยตัดสินใจต้องยกเลิกภารกิจออกไปเพื่อความปลอดภัยของช้างและเตรียมวางแผนจับช้างตัวนี้ใหม่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมค่ะ